เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมอยู่บรรยากาศดีท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับขนาดกำลังพอเหมาะเลยตัวบ้าน บนพื้นที่ 50 ตารางวาเป็นบ้านเดี่ยวครับอยู่ในแหล่งชุมชนใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับไม่เปลี่ยวไม่กันดาร แต่ยังมีพื้นที่เหลือรอบบ้านอีกเยอะครับไปปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวกันได้ ด้านหน้าติดถนนเดินทางสะดวกสบายเข้ามาจากถนนใหญ่แค่ 500 เมตรเท่านั้นเอง ใกล้มหาลัยสารพัดช่างด้วย ทางเข้าไปนิดเดียวนะครับใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า เนี่ยไม่เปลี่ยวไม่กันดารมีเพื่อนบ้านตลอดทางครับไม่มืดไม่น่ากลัวน้ำไฟสะดวกแน่นอนหาของกินง่าย ราคาย่อมเยาครับเพียง1 ล้านบาทเท่านั้นครับบ้านพร้อมที่ดิน ทำเลดีๆอย่างเงี้ยนะครับเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ แปลงนี้อยู่นครปฐมนะครับอยู่นครปฐม จากถนนเพชรเกษมเข้าไป 500 เมตร ใกล้กับมหาลัยสารพัดช่าง ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ